เป็นคนที่ชอบความมงคลมากนะคะเป็นคนที่รักหินมงคลมากเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะได้นะคะหินมงคลไปกับฉันทุกที่แต่บางที่มันหนักเกินไปนะคะเราไม่ไหวเราก็เลยนะคะ เขาเรียกว่าผลิตน้ำหอมมงคลนะคะแค่ชื่อก็มงคลแล้วนะคะ อันนี้กลิ่นเรียกความสุขนะคะสีม่วง กลิ่นรวยมหารวยสีดำ กลิ่นเรียกทรัพย์สีเหลือง สีเขียวกลิ่นโชคฟุกอ่า สีฟ้ากลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์ สีแดงกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมนะคะทั้งหกกลิ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกชายคนโตของคุณสิตานะคะคุณมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าคุณไม่เชื่อเขานะคะถ้าคุณไม่เชื่อด้านดี
สามร้อยยี่สิบบาท
ตัวแทนสมอล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทกำไรเท่าไหร่ลูก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบลบหนึ่งสามสองศูนย์
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้ ขายซื้อซื้อกี่ขวดได้ราคานั้น
หนึ่งขวด ซื้อกี่ขวดได้ราคานี้แป๊บนึงนะ
ต้องซื้อซื้อสามขวด ซื้อสามขวดได้ราคา small
สามขวด
ได้ราคาทุนได้เป็นสมอ
เออซื้อสามขวดได้ราคาส่งคุณจะใช้กลิ่นแรกกลิ่นอะไรดีบางคนถามกลิ่นแรกคุณแนะนำอ่ะใครมีอาชีพอะไรพูดมาเดี๋ยวจะช่วยนะคะกลิ่นแรกแนะนำเลยต้องมีทุกคนค่ะถ้าคุณคุณอยากได้นะ ใช้ของแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบมันจะดีอ่ะมันต้องมีความสุขก่อนคุณแนะนำกลิ่นแรกคือกลิ่นความสุขนะคะกลิ่นความสุขกลิ่นความสุขก่อนนะคะกลิ่นความสุขก่อนเรียกทรัพย์ตามมาลูกเมตตาต้องมีอ่ะเบสิกพื้นฐานสามคนแรกเอานะสามคนนี้ก่อน ถ้าเมตตาไม่มีใช้อะไรแม่โชคฟุก ต้องการนะคะค้าขายออนไลน์ เรียกการเรียกออเดอร์ ต้องการให้ยอดเข้าเป้าเขย่าใส่ไปเลยเนี่ย สี่อัน สี่อัน อ่ะงบงบเยอะเอาไปเลยหกขวดปัง แล้วก็กลิ่นของเขานะคะ ต้องบอกว่าเขาจะเข้ากับเรานะแต่ละคนนะคะคนแต่ละคนกลิ่นตัวไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> นะคะใช้น้ำหอมไปกลิ่นเหมือนกันแต่ใส่ออกมากับตัวคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเป็นธรรมชาติค่ะต่อให้คุณฉีดน้ำหอมแบรนด์เนมยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่แต่กลิ่นตัวคนนี้กับคนนี้มันไม่เหมือนกันอ่ะมันก็จะมีเพี้ยนไปบ้างนิดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครเพิ่งมาได้สิทธิ์เรียนคอร์สปั้นรากหญ้าหนึ่งปั้นรากหญ้าสอนสอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริงราคาคอร์ส สามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีนะคะ สามหมื่นเก้าพัน สองคอร์สนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน คอร์สหนึ่งนะคะแล้วก็คอร์สนะคะเรียนยิง ad การตลาดเหนือมนุษย์นะคะบอกเลยว่าเด็ดมากอันนี้ฟรีแล้วมีเนื้อหาอัปเดตตลอด Facebook อัพอะไรเรามีคลิปสอนตลอดเลยโดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยเรียนออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะคะสำหรับคนที่เปิดบิลวันนี้นะคะตั้งแต่สมอเป็นต้นไปได้รับสิทธิ์ตามนี้พูดให้เป็นพูดให้ให้เข้าใจฮะมันไม่ได้เรียนรู้ยากขนาดนั้นคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณต้องเรียนรู้ถ้าคุณไม่ใช่นักเรียนรู้แล้วใครจะช่วยคุณดังนั้นก่อนจะอยากให้คนอื่นช่วยต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนอย่าโทษว่าเขาไม่ดีแต่จงโทษว่าเราทำอะไรอยู่ และปรับปรุงและพัฒนาค่ะเชื่อว่าวันนี้พวกเราจะมีความสุข